สวัสดีครับคุณผู้ชมที่เคารพทุกท่านนะครับก็ขอสวัสดีมวลมหาสมาชิกท่านที่ติดตาม ในคลิป ของดีเจวิเชียร ด้วงพริ้มดีเจมหาชนคนลุ่มน้ำนักข่าวจิตอาสาฉายาดีเจหนุ่มหน้ามนคนรูปหล่อพอประมาณนะครับคุณผู้ชมครับ ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ออกจากบ้านไม่ค่อยได้เดินทางไปถ่ายคลิปวิดีโอที่ไหน นะครับก็เลยได้ประมวลคลิปต่างๆ นะครับแบบสั้นๆย่อๆมาให้คุณผู้ชมได้ชมนะครับ6คลิปด้วยกันนะครับ เดี๋ยวเราจะไปชมพร้อมๆกันนะครับตามผมมาดูนะครับก็จะเป็น สาธิตการมัด ก้ามปูดำนะครับก้ามปูดำซึ่งจะเลี้ยงกันมากในโซนลุ่มน้ำปากพนังโดยเฉพาะในแถบพื้นที่ของบ่อกุ้งร้างที่อำเภอหัวไทรนะครับจะเลี้ยงกันมาก นะครับปูดำถ้าตัวใหญ่ๆแล้วก็จะโลหนึ่งหลายร้อยนะครับ ฐานะอย่างเราคงจะหมดสิทธิ์ที่จะซื้อรับประทานนะครับเพราะว่ามันเป็นสัตว์เศรษฐกิจที่แพงมากส่วนใหญ่แล้วจะส่งไปมาเลเซีย หรือจะส่งไปในภัตตาคารที่ใหญ่ๆนะครับปูดำแต่ถ้ามัดไม่เป็นไม่มีประสบการณ์ไม่มีทักษะแล้วนะครับถ้าพลาดแล้วปูมันจะหนีบมือโอ้โหน่ากลัวมากเลือดไหลโชกเลยนะครับ ครับคลิปต่อไปก็จะ ชมการทอดแหนะครับการทอดแหในบ่อ ซึ่งได้เลี้ยงปลาไว้วันดีคืนดีไม่รู้จะกินอะไรไม่รู้จะเอา กับข้าวมาทำเมนูนะครับก็เลยทอดแหในบ่อนะครับ คลิปต่อไปนะครับวิถีชีวิตของคน
ก็
อำเภอหัวไทรนะครับ ตอนเช้าๆก็จะฟิตซ้อมวัวชนนะครับพาวัวชนเดินออกกำลังกายบนถนนทางหลวงเสี่ยงหน่อยนะครับรถก็วิ่งวัวก็จูงไปฟิตซ้อมเพื่อที่จะ สร้างกล้ามเนื้อให้แข็งแกร่งแข็งแรงเมื่อเข้าสู่สนามสังเวียนแล้วก็จะได้ พิชิตคู่ต่อสู้เพราะว่าวัวแต่ละคู่แต่ละตัวเดิมพันสูงมากทีเดียวนะครับคุณผู้ชมอย่าลืมนะครับชมคลิปวิดีโอคลิปนี้แล้วช่วยกด
คุณผู้ชมครับ
Subscribe นะครับที่อยู่ด้านล่างนี้นะครับช่วยกด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งทั้งหมดให้ด้วยนะครับขอบคุณมากทีเดียวขอบคุณมากทีเดียวไปชมการไถนาด้วยรถจักร
คลิปต่อครับ
การไถนาด้วยรถจักรนะครับเดี๋ยวนี้ทันสมัยแล้วถ้าเป็นสมัยก่อนไถด้วยวัวไถด้วยฝ่ายแต่เดี๋ยวนี้พัฒนาขึ้นเยอะนะครับก็ใช้จักรนะครับใช้รถจักรไถนาแป๊บเดียวก็เสร็จแล้วหลังจากไถเสร็จแล้วทำเทือกเสร็จแล้วก็หว่านข้าวปลูกข้าวไปตามขั้นตอนเมื่อปลูกหว่านเรียบร้อยแล้วก็ใส่ปุ๋ย นะครับดูแลถ้าน้ำไม่มีก็ชักน้ำเข้าใส่นะครับแล้วก็รอประมาณ3เดือนก็ได้เก็บเกี่ยวผลผลิตแล้วนะครับคุณผู้ชมครับฝากร้านขจรเกียรติฟาร์มวังไซเดิมด้วยนะครับให้การสนับสนุนสัญญาณอินเทอร์เน็ตนะครับร้านขจรเกียรติฟาร์มวังไซเดิมนะครับ
ขอฝาก
บริหารงานโดยคุณดำสุวรรณรัตน์นะครับติดต่อได้ที่หมายเลข084 1ตอง8155 084 1ตอง8155นะครับก็ขอฝากไว้ครับคลิปต่อมานะครับยั่วน้ำลายให้คุณผู้ชมที่ชมคลิปนี้น้ำลายไหลนะครับ
ครับคุณผู้ชมด้วย
ก็ชม การต้มกุ้งนะครับกุ้งกุลาดำกุ้งขาวต้มแล้วก็ทำน้ำจิ้ม เพื่อที่จะจิ้มกับน้ำจิ้มให้พริกละมัดซูไมอริดอยทานแล้วอร่อยดีนะครับเป็นกุ้งขาวนะครับรสชาติ สดๆนะครับเนื้อมันจะหวานอร่อยมาคลิปการย่างนกกระทาที่โละแล้วนะครับนกกระทาที่ไม่ค่อยไข่แล้วนะครับ
นะครับต่อมานะครับ
จะต้องเสียสละชีวิตเพื่อเป็นอาหารของมวลมนุษย์นะครับนกกระทาย่าง ด้วยถ่าน ร้อนๆชมคลิปวิดีโอคลิปนี้แล้วช่วยกด
กรอบ
Subscribe นะครับที่อยู่ด้านล่างนี้นะครับช่วยกด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งทั้งหมดให้ด้วยนะครับขอบคุณมากทีเดียวขอบคุณมากทีเดียวครับ